ได้รู้สึกว่าเอ้ยออฟฟิศเรามี environment เป็นยังไงเผื่อคนอยากจะมาทำงานมากขึ้น
อ่า
แต่หลังๆไม่เห็นจะมีเนื้องาน recruitment อะไรเลย
เออเพราะ
มีแต่ยืนด่ากับผมอยู่
เหมือนเขาตั้งเป้าเขาตั้งใจรอว่าเมื่อไหร่เน๋งจะมา
ใช่
เออ
เพราะว่าผมอ่ะก็คือผมเป็นเหยื่อไงนึกออกไหมผมเป็นเหยื่ออารมณ์ของในออฟฟิศ
ไม่เข้า อ๋อ
คือด้วยความแบบมันจะมีบอสหลายคน
อ่า
โอเคคือบอสอีกคนหนึ่งอะเขาจะเป็นแบบเหมือนกับ good cop กับ bad cop นึกออกไหมมันจะมีความในออฟฟิศซึ่งผมอ่ะไม่ได้เป็น cop เลยคือเป็นตัวโดนล้วนๆก็คือ good cop bad cop มีไปแล้ว
อ่าอ่า
แล้วเหลือผมเป็นคนที่สามก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ต้องเป็นเหยื่ออารมณ์ของพวกที่แบบโดนบอสสั่งงานมาอีกทีนึง <laughs> เนี่ย
เหยื่อตอนไหนเนี่ย
แล้วมีไมค์อยู่คนเดียวไง
แล้วมันมีผลต่อการประเมินสิ้นปีไหมเพราะว่าเขาต้องเก็บว่าหมอเน๋งจะออกเร็วจะต้องไปรับงานส่งอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลไหม
มาสายอะไรเงี้ย
HR เขาคิดติ๊กจริงมาว่าเนี่ยเดี๋ยวหมอเน๋งต้องรีบออกไปรับงานอีเวนต์ต้องไปเซ็นละครไม่มาเข้าออฟฟิศ
ก็ไม่รู้สิก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าใครจะประเมินใครไปต้อง
เหมือนขู่นะอันเนี้ย
เพราะว่าหลังๆอะเห็นอยู่แต่อยู่ใน TikTok ไม่งานจริงทำหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ เพราะเขาจะจ้องว่าเมื่อไหร่เพราะเขาบอกหมอเดินออกไปปุ๊บก็จะอัดเลยว่าทำไมรีบออกยังไม่หมดเวลาทำไมออกก่อนเวลาอย่างเงี้ย เออ
อืม
ไม่
แต่เราเถียงก็ไม่ได้นะเพราะเขามี
เพราะว่าก็ออกจริงอะแหละ <laughs> ก็เพราะว่ามีงานอะไรอย่างงี้ไงเราทำงานหลาย job
อ่ะจริงๆเน๋งคิดไหมว่ามันจะเป็นไวรัลขนาดนั้นหลายคนจะติดตามว่าเออเพราะ HR ก็คือต่อปากต่อคำมาก
ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดว่าเขาจะกล้า ตั้งแต่แรก
แต่ว่า
แต่
ตอนนี้มัน mass ไปแล้วเป็นยังไงบ้างมันจะเป็นจริงจังเลยมะ
มันยิงเป็นจังอะไร
ทำคอนเออ
โอ้ได้ใจมากตอนเนี้ยคือ ออฟฟิศวันวันมุ่งแต่หาคอนเทนต์ ไม่ทำอย่างอื่นเลย
อ่า อ่าแล้วด้วยความที่หมอเข้าไปหมอต้องเตรียมตัวแค่ไหนเวลาเข้าไปคนก็ต้องยกขึ้นมาแล้วฟุบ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 
ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรแต่ว่าเอาจริงๆคือก็ ด้วยความมันสนิทกันด้วยแหละเพราะว่าทำงานใกล้ชิดกันแล้วก็แบบ
อ่า อ่า
เหมือนเขามีอะไรมาตลอดเพราะว่าของหน่วยงานนี่จะดูแลพวกแบบเรื่องการเกี่ยวกับด้าน
บริหาร
คือคนหน่วยงานจะรับผิดชอบเรื่องแบบพวก medical ต่างๆเรื่องด้านการแพทย์อะไรเงี้ยเวลามีเรื่องแบบเขาต้องรับคนเข้ามามันก็จะมีคนที่แบบเป็นเฉพาะทางเป็น
อ๋อ
specialist ไงเพราะว่าหลายๆด้านของบางทีแบบ น้อง HR เขาก็อาจจะแบบไม่ได้เข้าใจเนื้องานแบบ100%ตั้งแต่แรกเขาก็จะมามีการแลกเปลี่ยนกันบ่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเราก็เลยต้องไป contact กับเขาไปช่วยสัมภาษณ์กับคนที่จะเข้ามา
อ่าใช่แล้วก็แบบมันก็กลายเป็นว่าเราก็ทำงานใกล้ชิดกันแล้วออฟฟิศเราก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยก็แบบทุกคนก็รู้จักกันหมดแล้วก็แบบมาคุยกันเล่นเป็นเฮฮาอะไรเงี้ยแล้ว
อ่า กลัวคนเข้าใจแบบนั้นมาสุดท้ายแล้วกลัวคนเข้าใจเหมือนที่ HR ถามมาว่าหมอเน๋งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นการละคร
มันเป็นแค่คอนเทนต์หรือว่ายังไง
ละครคุณธรรมอย่างเงี้ย
อ่า คือมันก็เป็นเรื่องจริงนะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ก็ยอมรับไปเลยเพราะว่าด้วยผมก็ แต่ว่าเราก็ work hard play hard ไงบอกแล้ว เห็นไหม เอ้ยรอดตัวเอ้ยอะไรมาเนี่ย <laughs> แต่ว่าโอเคก็แบบเหมือนกับมันก็สนุกสนุกกันในออฟฟิศอะไรเงี้ยเป็นแบบ feeling แบบเหมือนกับเออพี่น้องคุยกันแซวกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบรรยากาศในออฟฟิศ
ไม่ได้มีความจริงใดๆเลยใช่